ตอนนี้ผมก็มาถึงในวัดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ แล้วก็มีเจดีย์เก่าด้วยครับ เพราะตรงนี้เป็นเมืองเก่าของเขาอะครับ เขาสร้างวัดทับไว้อะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นใบเสมาสมัยเก่านะครับ ก็ เขาก็เอามาไว้ บูรณะไว้ครับ เนี่ยครับ ใช้เป็นเสมาแบบ สมัยเก่าเลยครับ เราก็ จะไปดูนะครับเขาว่า มีเจดีย์ สมัยเก่าแก่นะครับ นี่ครับ เป็น เจดีย์ ตั้งแต่ สมัยเก่านะครับ ที่พังแล้วครับ ตามประวัติก็วัดนี้ถูกสร้างโดยพระฤทธิ์ลือชัยนะครับ น่าจะเป็นเจ้าเมืองบำเหน็จณรงค์นะครับ ที่ท่านได้สร้างไว้ครับ แล้วผมจะไปหาประวัติของวัดอ่านให้ฟังครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปไหว้พระด้านในกันครับ พระองค์นี้ก็ เก่าแก่ครับ อายุ หลายร้อยปีครับ
ศิลปะโบราณ ว้าว อยากพูดถึง
อันนี้เป็นองค์จำลองเนาะ อันนี้เป็นองค์จำลอง
ขอให้จุดเรื่อยๆ
เก่ามากเลยครับ พระองค์นี้ครับ
มีเพื่อนดี
เป็นศิลปะล้านช้างครับ
ไม่มีตาสี ก็
เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้าง เราขออนุญาตกราบพระก่อนครับ
หนู
พระพุทธรูปองค์นี้เขาก็เรียกท่านว่าหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตวัดบูรณ์ บ้านปะโค อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิครับ ใคร ผ่านมาก็มากราบขอพรท่านได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานอยู่บนแท่นไม้ในโบสถ์วัดบูรณ์ นะเป็นพระพุทธรูปโบราณที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอบำเหน็จณรงค์ถือเป็นพระพุทธรูปคู่เมือง เป็นที่เคารพสักการะและยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานชาวบำเหน็จณรงค์มานานหลายชั่วอายุคน อีกทั้งในโอกาสประกอบพิธี ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาของท่านเจ้าเมืองบำเหน็จณรงค์ก็ได้อาศัย ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ พระประธานในวัดนี้เป็นสักขีพยาน สัจจานุสัตย์มาทุกปีครับ นี่ครับก็เป็นประวัติวัดนะครับ วัดบูรณ์มีชื่อเดิมว่าวัดปะโค เป็นวัดประจำอยู่ในหมู่บ้านปะโค หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านชวน อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ เป็นวัดเก่าแก่ ประจำด่านบ้านชวนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งราชวงศ์จักรี ความเป็นมาแต่เดิมนั้นได้มีแผ่นจารึกทำด้วยแผ่นเงินและแผ่นทองคำที่พบตกหล่นอยู่ใต้ฐานเจดีย์โบราณของวัดบูรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าอุโบสถจารึกประวัติสั้นๆ ก็ความจารึกนี้เดิมเป็นภาษาโบราณ ทางวัดได้ติดต่อให้ผู้เชี่ยวชาญทางภาษาศาสตร์ของกรมศิลปากรอ่านและถ่ายทอดแปลความได้ดังนี้ จำเดิมแต่ปางก่อนมาด่านชวน ทรงพระกรุณาโปรดให้พระยาฤทธิ์ลือชัยในเมือง ด่านชวนยกขึ้นเป็นเมืองอำเภอบำเหน็จณรงค์ตั้งแต่ปี กุลพับตาคั้นอยู่มาถึงณวันที่ 5 ปีมะเมีย คุณอุตตมะกับพระฤทธิ์ฤาชัยเจ้าเมืองและทายกทั้งปวงได้สร้างโบสถ์ฝังลูกนิมิตพัทธสีมาไว้ในพระพุทธศาสนาวัดปะโค ครั้นอยู่ต่อมาพุทธศักราชล่วงไปได้ 2382 พระวสา กากสังวัด จรจุลศักราช 1201 คนอุปทหกันหากับ หลวงยกบัตรทายกเมืองบำเหน็จณรงค์มีน้ำใจเลื่อมใสศรัทธาก่อสร้างพระประธานไว้ในเจดีย์ ศิลาไว้ในวัดปะโคเมืองบำเหน็จณรงค์ในพระพุทธศาสนา นะครับ ก็จากข้อความจารึกครับ จึงพอทราบได้ว่าสถานที่พระฤทธิ์ฤาชัยเจ้าเมืองบำเหน็จณรงค์สร้างอุโบสถที่วัดบูรณ์นี้เดิมเป็นปางเก่าและชำรุดทรุดโทรมปรักหักพัง มีก้อนหินศิลาแลงและหินทรายแกะสลักเป็นเสาหน้าบันอยู่มาก ดังนั้นพระฤทธิ์ฤาชัยจึงได้สร้างโบสถ์ตรงนี้ โดยใช้ศิลาแลงเรียงซ้อนกันเป็นฐานโบสถ์ขึ้นมา ส่วนเสาโบสถ์ใช้เสาไม้จริง ฝาใช้ไม้ลวกขัดแตะหลังคามุงด้วยใบตองตึง อยู่ต่อมาชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเจ้าอาวาสและทายกชาวบ้านสมัยหลังๆได้ปรับปรุงซ่อมแซมใหม่นะครับ อันนี้เป็นวัดแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดที่สองกันเลยครับ